หากว่าอยากเป็นพนักงานประจำไปตลอดชีวิต ต้องมี mindset แบบนี้ครับ mindset พนักงานประจำ อย่างแรกครับ สิ่งที่ฉันทำได้ดีสุดคือการมอบคุณค่าให้กับบริษัท คือตัวคุณเนี่ย มี skill มีความสามารถ ไม่เพียงพอที่จะ ไปตั้งต้นของตัวเองได้ ทำให้คุณเนี่ย ทำได้แค่ เอา skill ไปแลกเงิน เอาไปให้กับบริษัท แล้วบริษัทให้เงินคุณมา นี่คือสิ่งที่ พนักงานประจำเป็น คือ เก่ง แต่ เก่งให้กับบริษัท ไม่ได้เก่งกับตัวเอง ไม่ได้สร้างอะไรที่เป็นตัวเอง มอบคุณค่าให้กับบริษัท ไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ต่อมาครับ ฉันปล่อยให้บริษัทควบคุมชีวิตฉันได้ คือปล่อยให้บริษัทเนี่ย กำหนดกรอบมาว่า โอเควันจันทร์ถึงศุกร์คุณทำงาน วันเสาร์อาทิตย์ผมให้คุณปล่อยไปพักได้ แต่ซึ่งบางคนก็เสาร์อาทิตย์ก็ทำงานถูกต้องปะ คือมีเวลาเข้าเวลาออก ชีวิตคุณถูกกำหนด โดยบริษัท เย็นวันศุกร์ถึงเช้าวันจันทร์ มันคือเวลาที่พวกพนักงานประจำ จะได้ใช้เวลาที่เรียกว่าชีวิต เวลาที่เขาเรียกว่าชีวิตมันคือ เย็นวันศุกร์ กับเช้าวันจันทร์เหรอ เราเกิดมาเพื่อจะได้ใช้ชีวิตแบบนี้เหรอ ไปอีกนานจนแบบเกษียณอย่างนี้เหรอ นี่คือสิ่งที่พนักงานประจำ นี่คือสิ่งที่พนักงานประจำยอม ที่จะเอาวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ย ให้บริษัทไปแลกให้บริษัท แล้วได้วันที่เราใช้ชีวิตเนี่ย2วันคือศุกร์ วันศุกร์เย็นเนี่ยจนถึงสิ้นสุดจนเช้าวันจันทร์เนี่ยได้แค่นั้น และเนี่ย ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ ไปอีก38ปี ถ้าสมมติว่าเริ่มทำงานตอน26ถึง60จันทร์ถึงศุกร์คือเวลาที่ฉันมอบให้กับบริษัทไปอีก38ปีเฮ้ย นานเปล่า38ปีเนี่ย ซึ่งมันมากกว่าอายุผมแบบ2เท่าอ่ะเกือบ2เท่าอ่ะ ฉันหวังว่า ฉันจะได้ใช้ชีวิต จาก ช่วงเกษียณเนี่ยจากเงินที่หามาตอน50ถึง60ก็คือเอาเงินที่หามาตอน38ในช่วง38ปีเนี่ย มาใช้หลังจากเกษียณ ทุกคนหวังอย่างนี้ทุกคนหวังว่าเอ้ยเราจะมีชีวิตที่ดี หลังจากเกษียณเราจะเก็บตังค์ตั้งใจทำงาน มอบคุณค่ากับบริษัท จนออกมาเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตอย่างสบายแล้วมีบ้านมีลูกมี รถมีอะไร แต่ ถ้าสมมติว่าคุณตุยตอน40ล่ะ ทุกคนไม่ได้ ทุกคนอย่าคิดว่าทุกคนจะตุยตอน80ทุกคนไม่ได้อายุยืนทั้งหมดเนาะ การกินการนอนพฤติกรรมการใช้ชีวิตออกกำลังกาย มีใครทำครบไหม กินไม่ดี ก็ตุยไว พักผ่อนน้อยมัวแต่ทำงานมัวแต่ไปทุ่มเทกับบริษัท ตุยไวไม่ออกกำลังกายเอาเวลาไปทำงาน ออกกำลังกายไม่ได้เพราะเหนื่อยก็ตุยไวถูกต้องปะ ร่างกายก็ล้มเหลว ฉะนั้นไอสิ่งที่คุณในหัวคุณที่วาดไว้อะว่าแล้วฉันจะออกมาเนี่ยฉันจะใช้ชีวิตแบบที่ฉันต้องการเนี่ย ใช้สิ่งที่เรียกว่าชีวิตเนี่ย ซึ่งตอนนั้นฉันใช้ได้แค่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย หลังจากนี้ฉันใช้แล้วแต่คุณไม่ได้ใช้เพราะว่าคุณตุยก่อนถูกต้องปะ ฉะนั้น อย่าลืมลงทุนในตัวเอง ด้วยนะ แล้วก็ไม่มีใครที่จะ อยู่ ยงคงกระพัน เหมือนกันทุกคน พยายาม นึกถึงความตุยไว้ใกล้ๆตัวนะผมไม่แน่ใจว่าจากหนังสือโฟกีมินหรือเปล่าทำให้แบบการตัดสินใจmindset มันเปลี่ยนนะ ถ้าเรานึกถึงความตุยไว้ใกล้ๆตัวเนี่ย การใช้ชีวิตจะเปลี่ยนทันทีนะ โอเคสุดท้าย ไหนคือเวลาที่คุณได้ใช้ชีวิตถามตัวเองหน่อย พนักงานประจำผมเคยเป็นพนักงานประจำสั้นๆเลยรู้ วันเช้าเนี่ยเบียดเสียดๆใน MRT ตอนเย็น เบียดเสียดร้อนๆคนแน่นๆตอนนั้นจิตใจผมแม่งดาวจัดๆนะ ดาวมากๆที่ต้องไปอยู่แบบนั้น แล้วก็ไม่อยากเห็นภาพตัวเองอีก38ปี คนรุ่นใหม่อาจจะมองว่า อาจจะมองดูว่าแบบเป็นคนที่รุ่นที่ ไร้ความอดทน ไม่มีความอดทน คนสมัยก่อนอดทนได้ แต่ทำไมเราต้องอดทนกับสิ่งที่มันไม่ได้พัฒนา อดทนกับสิ่งที่มันไม่ได้ สร้างคุณค่าให้กับเรา เราอยู่ไปอย่างเงี้ย มีแต่เฉาถูกต้องป่ะ ชีวิตเราเนี่ยหมดคุณค่าไม่มีคุณค่า สุดท้ายและเงินที่คุณหามาเนี่ย แบบแทบเลือดกระเด็นเนี่ย คุณได้ใช้ป่ะ ถ้าคุณไปตอน40ถูกต้องป่ะ คุณคงไม่ได้ใช้ตู้มหมดเดียวตอน39ถูกต้องไหม คุณก็ใช้ ประหยัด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  คำว่าพอเพียงนี่มัน ไม่ควรมี พอเพียงไม่ควรมี สิ่งที่ควรมีคือ สร้างคุณค่าให้ตัวเองหาเงินให้มากที่สุด ไม่ใช่ประหยัด ไม่ใช่ไปตามเก็บโปรส่วนลด เพื่อที่จะประทังชีวิต แต่ ไปตามเก็บเกี่ยวสิ่งที่ทำให้คุณค่าคุณมากขึ้น ไม่ได้ให้บริษัทแต่ให้ตัวเอง สร้างธุรกิจ คนที่เขารวยเนี่ย ในโลก ไม่มีใคร ไม่ทำธุรกิจ เศรษฐีทุกคนไม่มีใครไม่ทำธุรกิจ เขาธุรกิจเขา สร้างคุณค่าแก้ปัญหาให้กับคนล้านคน ยิ่งคุณ แก้ปัญหาให้คนหนึ่ง มากเท่าไหร่เงินล้านก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถูกต้องปะแต่เนี้ยคุณมอบคุณค่าให้กับบริษัท คุณมอบให้แค่กลมกลมก้อนเดียวเนี่ยแค่ก้อนนี้ก้อนเดียว แล้วเงินที่คุณได้มันก็ไม่เยอะถูกต้องไหม แล้วคุณจะหวังเลื่อนขั้นเหรอ หวังเลื่อนขั้น สมมติตอนนี้ผม20 21เนี้ย ผมอยากได้เพิ่ม จาก 20,000 เป็น 100,000 ภายใน1ปีทำได้ปะ ไม่ได้ ถูกต้องไหม ไม่มีทาง ถูกต้องปะไม่มีทาง ผมต้องเป็น C level หรืออะไรประมาณนั้น แต่ หากถ้าคุณเป็น คนที่มอบคุณค่าให้กับคนได้มากที่สุด คุณแก้ปัญหาได้ให้กับลูกค้าได้ดีที่สุด ในตลาดคุณหาทางคุณเจอ100,000อาจจะเป็นแค่ส่วนมิลหรือส่วนที่ คุณจะได้ขั้นต่ำเลยก็ได้ ถูกต้องปะ ก็ใครมีความเห็นต่าง แชร์ได้ในเมนต์ครับ